สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากเพจ Eat Sleep and Trade เรามาเจอกันวันพฤหัสที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ เรามาตามสถานะของกราฟทองกันต่อนะครับผมว่าตอนนี้เขา เขาทำอะไรอยู่ แล้วเราจะหาจุดเข้าทำกำไรได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้โครงสร้างใหญ่ ที่เรานับกันอยู่ก็ A B C X หรือเดี๋ยวทำ A ทำ B ทำ C ต่อหรือเปล่า อันนี้คือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เราไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่เราจะมาโฟกัสจุดเข้าทำกำไรกันเนี่ย ก็คือคลื่นที่กำลังทำคลื่นปรับตรงนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขยายมาดูกันหน่อย อ่า อืม เราก็จะมาดูโฟกัสกันตรงที่คลื่นปรับนะครับว่า ตอนนี้ คลื่นปรับเขา เขาทำ ในรูปรูปฟอร์มไหนได้บ้าง ตอนนี้คือผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัส คือถ้าเขาจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ปรับเพื่อจะขึ้นต่อ ถ้าเขาจะปรับเพื่อขึ้นต่อ ราคาเขาเนี่ย ไม่ควรที่จะหลุด หนึ่ง หก แปดห้าจุดห้าศูนย์ นะครับผม ราคาไม่ควรหลุด เพราะราคาของฟิบโบตัวนี้ถ้าเขาจะขึ้นต่อเนี่ยเขาไม่ควรหลุดเกินหนึ่งร้อยเอ้ยไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของฟิบโบ การปรับขึ้นก่อนหน้านี้ นะครับผม เงื่อนไขของการขึ้นก็จะมีหนึ่งคือไม่ควรหลุดราคาที่หนึ่ง หกสิบเอ็ดจุดแปด ราคาที่หนึ่งหกแปดห้านะครับ เงื่อนไขที่สอง การปรับฐานเข้าตรงนี้ ควรกินเวลาเท่าๆกัน ถ้าเขาจะขึ้นต่อนะ ไม่ควรไซด์เวย์ยืดออกข้าง เกินสามเท่า ของโครงสร้าง ที่แล้วของขึ้นปรับที่แล้ว ถ้าเกิดแบบนั้นมันจะมีโอกาสได้ว่าเขาจะกลับเทรนเป็นขาลง นะครับ แล้วเราจะทำกำไรยังไง ผมก็มองว่าถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้โซนนี้คือโซนบาย โซน buy ที่สวยที่สุดของโครงสร้างนี้ก็คือ หนึ่งหกเก้าแปดจุดหนึ่ง หนึ่งหก เก้าหนึ่งจุดแปดสาม นะครับผม ราคาเนี้ยของ Fibo เนี่ย โซนสีเขียวเนี่ย โซน buy เป็นราคาที่สวยที่สุด สวยสุด แต่ถ้าเลยลงมาที่ หนึ่งหกแปดห้าจุดห้าศูนย์ buy ได้ไหมได้ แต่ไม่สวย นะครับ stop loss หนึ่งหกเจ็ดห้าจุดเจ็ดสาม นี่คือราคา stop loss นี่คือแผนการเทรดสำหรับ ฝั่ง buy เงื่อนไขก็จะมี การพักฐาน เท่ากับ การพักฐาน ขึ้นขึ้นฐานก่อนหน้านี้ ควรจะปรับเท่าๆกัน หรือไม่ควรกินเวลาเกิน หนึ่งในสาม นะครับ นะครับผม ไม่ควรกินเวลาเกินหนึ่งในสามถ้าพักฐานยืดเยื้อไป เราอาจจะมองเป็นขาลง นะครับ อ่า แล้วก็เราก็ให้จุดจุดเข้า buy กัน จุด อ่า stop loss นะครับ นี่นี่แผนการเทรดสำหรับหน้า buy ทีเนี้ย เดี๋ยวเรามา โฟกัสฝั่ง อ่าขา sell ดูบ้าง นะครับ ว่าเงื่อนไขถ้ากราฟเขาจะลงอ่ะเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับ เปลี่ยนสีก่อน อ่า หนึ่งเงื่อนไขถ้าเขาจะลง เขาต้องไม่ทำ new high ใหม่ นะครับ จะต้องไม่มี new high ไม่มี high ใหม่ ถ้าเขาจะลง ถ้าจะลง สอง เขาต้องกินเวลา ยืดเยื้อ ไซด์เวย์ออกข้าง เกินสามเท่าของคลื่นปรับที่แล้ว คือคลื่นนี้ นะครับผม เงื่อนไขที่สาม กราฟ จะต้อง มี low ทำ high ทำ lower low ทำ lower high เป็น high ที่ต่ำกว่า อ่า high นี้ต้องต่ำกว่า high เดิม low ใหม่ ต้องลงมาลึกกว่า low เดิม นี่จะเป็นสัญญาณในการ กลับตัว นะครับผม ส่วนการเข้า sell ถ้าเกิดสัญญาณนี้ ไปรอเข้า sell ที่ high ด้านบนเลยก็ได้ โซน sell แล้วก็ stop loss ที่ high นะครับผม high นี้ สำหรับแผนการเทรดหน้า sell นะครับผม ก็ก่อนจากกันไป นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นแล้วก็เพจ Eat Sleep and Trade ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ สวัสดีครับ